สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ ก็ซื้อมา2อันนะคะ จะเป็นแบบแมวกวักนะคะ จะมีเป็นแบบมันจะนำโชคด้วยนะคะ แล้วอีกอันนึงก็จะเป็นตุ๊กตาแบบเป็นมีเป็นสัตว์นะคะ แล้วก็เราจะมาแกะกันนะคะ งั้นจะเริ่มแกะเป็นอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะแกะค่อยแกะหลังจากแกะอันนี้เสร็จนะคะ แกะกันเลยนะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นตัวก็จะมีเป็นแมวสีดำแล้วก็แมวสีม่วง แล้วก็เป็นเสือน้อยน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีหมีสีน้ำตาลแล้วก็กระต่ายนะคะ จะเป็นหน้าปกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นน้องหมีแบบเป็นน้องหมีเหมือนน้องหมีเนยค่ะ แล้วก็จะเป็นช้างแล้วก็แกะแล้วก็ตัว secret นะคะ มาแกะกันเลยค่ะ เราจะมาดูกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เราไม่แน่ใจว่าได้เป็นตัวอะไร งั้นมาลองแกะกันเลยนะคะ ดูการ์ดกันนะคะ การ์ดเป็นตัวอะไรนะ ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นเสือน้อยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบตากลิ้งนะตาสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนมันจะมีสองแบบนะคะ เป็นแบบนี้กับแบบนี้นะคะ เปลี่ยนได้ทั้งคู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ค่ะ นี่ จะทำเป็นตาแบบไหนก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาแกะอันต่อไปกันค่ะ นี่นะคะทุกคนเราจะมาแกะอีกอันหนึ่งแล้วนะคะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแมวนำโชคนะคะ ก็จะเป็นมีแบบนี้นะคะ มีหลายตัวเลยนะคะ จะมีตัวเป็นตัวสีชมพู สีม่วง สีเขียว สีฟ้า สีน้ำตาล แล้วก็สีส้มน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตัวสีเขียวค่ะ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้อันไหนนะคะ คนพร้อมจะดูหรือยังคะหนึ่ง สอง สาม อันนี้ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราได้เป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นตัวข้างหน้าเลยนะคะ เราจะมาแกะกันเลยนะคะ ได้เป็นตัวนี้นะคะทุกคน เราต้องมาแกะพลาสติกออกก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนได้เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอันนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแมวกวักนะคะ นี่ก็จะเป็นมือแมวกวักนะคะ หน้าตาก็จะน่ารักอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีกระดิ่งด้วยนะคะ มีกระดิ่งนะคะ มีเสียงกระดิ่งด้วย แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นอะไรน่าจะห้อยๆนะคะ แล้วก็น่ารักเหมือนกันนะคะ บ๊ายบาย